ค่ะอ่ะ วันนี้วันนี้เนาะเราจะมาเรียนการทำนายผลลัพธ์นะคะ ในรูปแบบของรูปภาพ เพราะว่าเราเคยเรียนรูปแบบของในเรื่องของสัญลักษณ์ เช่น ทิศทางอะไรคะ อะไรคะ ขึ้น ลง ซ้าย ขวาไปแล้ว วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำนายผลลัพธ์โดยการใช้รูปภาพ แต่ก่อนอื่นเนาะเรามาลองลองก่อนนะ โดยการคุณครูมีวัตถุให้อยู่สองใบ คุณครูถามว่าคุณครูถามว่ากระบอกน้ำเนี่ย มีมูลค่าสองใบนี้นะ มีมูลค่ายี่สิบบาท มีมูลค่ายี่สิบบาทนะสองใบนี้มีมูลค่ายี่สิบแต่ถ้าคุณครูถามว่า ถ้าเราซื้อขวดเดียวล่ะ กระบอกเดียวเราได้เท่าไหร่ เท่าไหร่นะสิบบาทถูกไหมคะ เพราะว่าทำไมคะ ค่าผลลัพธ์ที่มันทำไม รวมกันมันได้ยี่สิบแต่บอกว่าทำไมคะ ใบเดียวสิบบาท อ่ะทีนี้คุณครูเปลี่ยนใหม่ คุณครูบอกว่ากระบอกน้ำสองใบเนี่ยนักเรียนรู้แล้วว่ากระบอกน้ำมีมูลค่าสิบบาท คุณครูบอกว่ากระบอกน้ำสองใบอ่ากระบอกน้ำสองใบ บวกบวกด้วยกล่องนะบวกด้วยกล่องอีกหนึ่งใบอ่าเป็นมีของอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นสามชิ้นแต่มูลค่าเปลี่ยนไปจากกระบอกน้ำทำไมคะสองใบยี่สิบพอมีกล่องเพิ่มมาหนึ่งใบ คุณครูบอกว่าราคามันเปลี่ยนไปอ่ามีของสามชิ้นเวลาคิดเงินเวลาเราไปซื้อของ มีมูลค่าเท่ากับผลลัพธ์เท่ากับนะสามสิบห้าบาทอ่าดังนั้นกล่องมีค่าเท่าไหร่ ใช่เปล่าอ้าวลองบวกเราบอกว่ากล่องมีสิบห้า สิบห้าถูกไหมมีกล่องหนึ่งใบสิบห้าบาท บวกด้วยเท่าไหร่สิบบาทเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่แล้วยี่สิบห้าบวกอีกหนึ่งใบสามสิบห้าดังนั้นได้ผลลัพธ์แล้วยังคะ ได้แล้วว่าเรารู้หรือยังว่ากล่องมีมูลค่าเท่าไหร่ กล่องมีมูลค่าเท่าไหร่ กล่องมีมูลค่าเท่าไหร่เนี่ยสิบห้าไหนใครว่าสิบห้าใครว่าสิบห้าใครว่าสิบอ่าดังนั้นสิบห้าถูกนะสิบห้าถูก แต่คุณครูบอกว่าเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่ คุณครูบอกว่า กล่องสองใบ มีมูลค่า เปลี่ยนเปลี่ยนมูลค่า เปลี่ยนมูลค่าสองกล่องนี้มีมูลค่าหนึ่งร้อยบาท ดังนั้นกล่องสองใบนี้มีมูลค่าหนึ่งร้อยถ้าใบเดียว เท่าไหร่ห้าสิบเห็นไหมนักเรียน นักเรียนเดาเดาเดาได้ไหมเดาผลลัพธ์ได้ไหม ได้ไหมคะทำนายผลลัพธ์ได้เองไหมคะอ่าทีนี้ต่อไปคุณก็บอกว่าปากกา อ่า รู้แล้วนะปากกา ปากกามีสองสี คุณครูซื้อปากกามาเนาะบอกแล้วคุณครูซื้อปากกามาสองด้าม นะคะแต่มันคนละสีกันถูกไหม ถ้าคุณครูบอกว่าปากกาสองด้ามนี้มีมูลค่า ยี่สิบบาท ความน่าจะเป็นของมันแท่งละเท่าไหร่ ฮะ คุณครูบอกปากกาสองแท่งมีมูลค่า ยี่สิบถูกไหมคุณครูบอกว่าสองด้ามมีมูลค่า อ่าปากกาสองด้าม ปากกาสองด้ามมีมูลค่าเท่าไหร่คะ ยี่สิบบาท อ่าเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินอ่า เราคาดการณ์ว่าปากกาสองด้ามนี้เท่ากับ สิบ สิบ ถูกไหม แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณครูเพิ่มปากกาเข้าไป อ่า คุณครูบอกว่าเพิ่มปากกาจากสีแดงหนึ่งด้าม สีน้ำเงินหนึ่งด้าม คุณครูเพิ่มสีแดงไปอีกหนึ่งด้าม มีมูลค่ามีมูลค่าเปลี่ยนแล้วนะคุณครูบอกว่าคุณครูมีปากกาแดง คุณครูมีปากกาแดงสองด้าม อืมบวกด้วยสีน้ำเงินอีก หนึ่งด้าม มีมูลค่าเท่ากับยี่สิบห้า แท่งไหน ความน่าจะเป็นเอาลองทำนายผลลัพธ์สิ สีแดงกี่บาทดี ฮะ อ่ะนักเรียนบอกว่าสีแดงเท่าไหร่ สิบบาทอ่า ดังนั้นสีน้ำเงินเท่าไหร่ เท่าไหร่ ห้าบาทอ่า ดังนั้นย้อนกลับมาข้อนี้ย้อนกลับมาข้อนี้ สองด้ามเนี้ยสองด้ามเนี้ยนักเรียนบอกว่าสองด้ามปากกาแดงกับปากกาน้ำเงินมีมูลค่า ฮะเท่าไหร่คะ สิบบาทใช่ไหมพอมันย้ายกลับมาแล้ว มันใช่ไหมเนี่ย มันใช่ไหม มันใช่ไหม ใช่เปล่าไม่ใช่แล้วมันคือเท่าไหร่ล่ะ
เออหนูคิดว่านี่ก็คือห้าคูณสิบแล้วก็สี่
อ่าพอย้อนกลับไปถามว่าถ้ามันไม่มีเงื่อนไขว่ามีปากกาแดงสองด้ามถูกไหม เงื่อนไขมันมีแค่อย่างละด้าม มันก็อาจจะเป็นได้ทั้งสิบ ถูกไหม สิบกับอะไรคะสิบรวมกันเป็น ยี่สิบแต่ใช่ไหมถามว่า มีของสองอย่าง ผลลัพธ์เท่ากับยี่สิบถามว่าห้ากับสิบห้าได้ไหม ห้ากับสิบห้าได้ยี่สิบไหมคะ ได้ไหม ได้สิบแปดกับสิบสองได้ไหม ได้ไหมสิบแปดกับสิบสองไหม อ่ะทีนี้นักเรียนลองลองลองคิดซิว่าสองด้ามเนี้ย ที่ที่พอมาหารเฉลี่ยแล้วในปากกาสองสีเนี้ย ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นของมันที่ได้ผลลัพธ์หรือได้ราคายี่สิบเนี้ย ควรจะเป็นอะไรบวกกับอะไรบ้าง อ้าวเราบอกว่าสิบบวกสิบ นักเรียนว่าอะไรอีก อ่าเราบอกว่าสิบบวกสิบ เท่าไหร่ได้อีกคะ สิบห้าบวกด้วยห้า อะไรได้อีก อ่าสิบเก้าบวกด้วย หนึ่ง ยี่สิบบวกศูนย์ อ่าสิบแปดบวกสอง อ่าสิบเจ็ดบวกด้วยสาม สิบหกบวกด้วยสี่ ฮะ เท่าไหร่ เท่าไหร่อีก สิบห้าบวกห้าอยู่นี่แล้ว อ่ะดังนั้นดังนั้นเราทำนายผลลัพธ์ราคายี่สิบได้ยัง ยี่สิบได้แล้วถูกไหมคะถ้ามันไม่มีเงื่อนไข สองด้าน มันก็ประมาณยี่สิบเหมือนเดิมแต่ไม่รู้ว่าแท่งไหนแพงกว่า ปากกาด้านไหนถูกกว่าถูกไหมแต่พอบอกว่ามันมีเงื่อนไขมาตามข้อนี้ปุ๊บพอมีแดงสองแท่งมีน้ำเงินหนึ่งแท่ง ทีนี้แล้วทำไมคะ เราก็ต้องมาหาแล้วว่าผลลัพธ์ที่แน่นอนมันคือแท่งละเท่าไหร่ถูกไหมอ้าวทีนี้ไปดูทีนี้ การที่หนึ่งคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะสถานการณ์ที่หนึ่งของเราอ่าคุณครูบอกเลยว่าคุณครูมีดินสอหนึ่งด้าม อ่า ให้ให้ทำนายผลลัพธ์เนาะความน่าจะเป็นว่ามันจะเกิดจากอะไรบอกว่า มีดินสอหนึ่งด้าม บวกด้วยอ่าเท่าไหร่ดี ห้า อ่าดินสอรู้ยังว่าดินสอมีค่าเท่าไหร่ รู้ยังคะ ยังไม่รู้เพราะเรารู้ผลลัพธ์มันยัง ยังไม่รู้ผลลัพธ์ดังนั้นดินสอบวกด้วยห้า เท่ากับคุณครูก็บอกเลยว่าดินสอบวกด้วยห้าแล้วทำไมผลลัพธ์ที่ได้คือเจ็ด อ่า ความน่าจะเป็นของมันดินสอควรมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ดี อ่ามีค่าเท่ากับสองเพราะอะไรล่ะ เพราะอะไร อ่าสองบวกห้าได้เจ็ดหนึ่งบวกห้าได้ไหม สามบวกห้าได้ไหมไม่ได้ดังนั้นข้อนี้ตอบว่าดินสอหนึ่งด้ามมีค่าเท่ากับ สองอ่าเห็นแล้วนะคิดได้ไหมอ่าทีนี้ข้อนี้นะ ข้อนี้ขอเป็น ขอเป็น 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 เอาที่ เข้าตู้ อ่า สถานการณ์ที่สอง อ่า คุณครูมีเรืออยู่หนึ่งลำ อ่า ดูนะ คุณครูบอกว่าคุณมีคุณมีรูปภาพในเรื่องของรูปภาพเนาะ มีรูปเรืออยู่หนึ่งลำ อ่า ก็กำหนดว่าเจ็ด ทำไมคะ คูณด้วยเรือหนึ่งลำ อ่า ผลลัพธ์ได้ยัง ผลลัพธ์ได้ยังคะ ยัง แต่เรารู้คำตอบแล้วว่าเจ็ดคูณเรือ คูณสัญลักษณ์ด้วยเรือเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ สี่สิบสอง อ่า ดังนั้นคุณครูถามว่าเรือมีมูลค่าเท่าไหร่ มีมูลค่าเท่าไหร่ เข้าตู้ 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 อ้าว เอาแล้ว เปิดสูตรคูณแล้ว เท่าไหร่คะ เจ็ดคูณ หก จริงไหม จริงไหมคะ อ่า จริง บอกว่าเรือลำนี้มีค่าเท่ากับหก อ่า มีค่าเท่ากับหก ก็เลยเป็นเจ็ดคูณหกเท่ากับสี่สิบสอง อ่า มีใครไม่เข้าใจบ้าง มีไหม มีไหม อ้าว คุณครูยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเนาะ คุณครูจะสุ่ม อ่า ให้เลือกสิ่งของมาหนึ่งอย่าง อ่า อ่า อุ้ย คุณเบลมีสูตรคูณอยู่ในมือด้วย เห็นไหม อ่า แต่เดี๋ยวเราจะหาผลลัพธ์ด้วยทั้งอะไรคะ บวก ลบ คูณ หาร แต่ใช้สัญลักษณ์รูปภาพ ถูกไหม ใช้ของรูปภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง อ้าว ทีนี้ดูนะ คุณครูให้เลือกสิ่งของกลุ่มละหนึ่งอย่าง คุณครูให้เลือกสิ่งของกลุ่มละหนึ่งอย่างนะ อะไรก็ได้ แต่คุณครูจะจับคู่ให้ คุณครูจะจับคู่ให้ อ้าว พร้อมยัง แต่ให้เพื่อนเป็นคนทำนายนะ ให้บอกตัวเลข คนหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะ กลุ่มที่หนึ่งชูสัญลักษณ์มา ชูอุปกรณ์มาหนึ่งอย่าง หนึ่งหนึ่งอย่างนะคะ แล้วอีกกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สอง จะเป็นคนบอกว่าบวกหรือลบด้วยเท่าไหร่ อ่า ได้ไหม ได้ไหม เช่น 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 ครูมดบอกว่า ครูมดยกมากระปุกกาว อ่า ครูมดยกกระปุกกาวขึ้นมา บาสมันบอกว่า บาสบอกว่า บวกด้วยสิบสอง บาสบอกบวกด้วยสิบสอง พิมพ์บอกว่าคำตอบที่ได้คือ คือ คือ ยี่สิบ อ่า คุณครูมีกระปุกกาว บาสบอกบวกด้วยเท่าไหร่คะ สิบสอง พิมพ์บอกผลลัพธ์ของพิมพ์ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบ อ่า คุณครูบอกว่ากระปุกกาวหนึ่งกระปุก บอกแล้วนะ กระปุกกาว กระปุกกาวหนึ่งกระปุก อ่า คุณครูมีกระปุกกาว หนึ่งกระปุก อ่า บาสบอกว่าบวกด้วยสิบสอง ส่วนพิมพ์บอกว่าคำตอบที่ได้เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบ คุณครูก็จะให้กลุ่มต่อไปเป็นคนตอบเช่นนโม กระปุกกาวมีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะแปดถูกไหม ถูกอ่ะทีนี้ลองนะ ลองนะกลุ่มแรกกลุ่มแรกคุณครูขอเป็น อ่ะเอาเบสเขาชูก่อน เบสเขาเป็นคนชูอุปกรณ์มา อ่ะกลุ่มปามี่ คิดผลลัพธ์มาเลย ได้เท่าไหร่คะปามี่ คูณ คูณด้วยเท่าไหร่ ยืนแล้วบอกคุณครูได้เลย ได้เท่าไหร่คะ ปามี่ ได้ไหมกลุ่มปากลุ่มปามี่ไม่ใช่ปามี่คนเดียวเบสเขาชูมาแล้วเบสเอาชูไว้เลย เบสเขาชูอุปกรณ์มากรรไกรกลุ่มปามี่จะบอกว่าไงตั้งโจทย์ บวกลบคูณหารได้หมดเลย ฮะ เท่าไหร่นะ อะไรได้สาม คูณสามอ้าว พี่ปามี่เขาบอกมาแล้วว่า กรรไกรกรรไกร scissor อ่า บวกด้วยเท่าไหร่เอ้ย คูณด้วยสาม คำตอบคำตอบเอาเป็นกลุ่ม กลุ่มปลาย เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เร็ว หาคำตอบ สามคูณอะไรแล้วได้เท่าไหร่ อ้าวปลายบอกว่ายี่สิบเอ็ดกลุ่ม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 ปลายตอบ กรรไกรมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ กรรไกรมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับเจ็ดคูณด้วยสามคำตอบที่ได้ยี่สิบเอ็ดถูกหรือผิด ถูกจ้าต่อไปต่อไปขอเป็นกลุ่ม เบลยกอุปกรณ์มาเบลกลุ่มนู้นกลุ่มแพรวา เอาอะไรดีเอาอะไรดีดูสิ ราคาใครจะถูกกว่า เอาเร็วเร็วเร็ว อ้าวยกอุปกรณ์มาอ้าวแพรวาเขาบอกว่าเขามีสติกเกอร์หนึ่งแผ่น อ่ากลุ่มกลุ่มกลุ่มกาแฟ อ้าวเอาอะไรคะ กลุ่มกาแฟเอาอะไร เท่าไหร่
คูณสี่
คูณสี่เขาบอกว่าคูณด้วยสี่อ่า บอกนะกลุ่มแพรวาเขาบอกเขามีสติกเกอร์หนึ่งแผ่น กลุ่มกลุ่มกลุ่มใบเตยบอกว่าคูณด้วยสี่ คำตอบที่ได้คำตอบที่ได้ของกลุ่ม กลุ่มการกัน เอาเร็วเอาช่วยกันสิกลุ่ม เออเราช่วยกันเราทำงานเป็นกลุ่มอ้าว ได้เท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่าไหร่ดีเบส เท่าไหร่ สี่คูณอะไรได้คำตอบเท่าไหร่ดี เอาที่วัดบอกยี่สิบแปด อ่า กลุ่มกลุ่มบ้านตอบ ฮะ ได้เท่าไหร่ เจ็ดอีกเจ็ดคูณสี่เท่ากับยี่สิบแปดจริงไหม จริงไหมคะ จริงอ่าดังนั้น ดังนั้นนักเรียนแทนค่าสัญลักษณ์ได้ยัง แทนค่ารูปภาพได้ยังคะ ได้แล้วอ้าวทีนี้ดูคุณครูมีใบงานให้ หนึ่งใบอ่า นะคะคุณครูมีใบงานให้วางที่โต๊ะนะคะคนละหนึ่งใบเนาะเดี๋ยวส่วนของหน้าปกส่วนของหน้าปกเดี๋ยวเราค่อยตกแต่งแต่เขียนชื่อของตัวเองไว้นะ นะคะเรื่องการทำนายผลลัพธ์คุณครูมีใบงานให้สองสองคุณครูมีสติกเกอร์ให้อย่างยาวกลุ่มละหนึ่งแผ่นเห็นไหม เห็นไหมกลุ่มละหนึ่งแผ่นมีไหมคะ แบบยาวนะหนึ่งแผ่นต่อไปคุณครูมีสติกเกอร์ ที่เป็นสีสีอย่างนี้แผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้อีกคนละไอ้กลุ่มละหนึ่งแผ่นมีไหม อ่าดังนั้นมีสติกเกอร์กี่แผ่น สองแผ่นแล้วนะมีสติกเกอร์สองแผ่นต่อไป มีกรรไกรให้กลุ่มละสามอัน มีไหมคะกรรไกร มีไหมมีกรรไกรกลุ่มละสามอันนะ อ่ะ กลุ่มไหนไม่ได้อ่า เอานะมีกรรไกรให้กลุ่มละสามอันเดี๋ยวเราค่อยทำก่อนนะยังไม่ได้ตัดนะยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวเราจะมาดูที่ใบงานกันอ้าวพร้อมยัง พร้อมยังอ่ะวิธีทำวิธีทำวิธีทำให้ให้นักเรียนนะคะหาคำตอบจากรูปภาพ ถามว่ารูปภาพได้มาจากไหน เออมาจากอะไรคะสติกเกอร์ที่คุณครูให้ไป แต่ ต้องหาภาพที่เหมือนกันเช่น คุณครูบอกว่าปลาคุณครูเอาปลามาติด ข้อที่หนึ่งนะดูข้อที่หนึ่งสี่สิบบวกด้วยปลา คุณครูเอารูปปลามาติดเอาสติกเกอร์ปลามาติดอ่าคุณครูบอกว่าสี่สิบบวกด้วยปลาเท่ากับหกสิบเจ็ด พอถามว่าบรรทัดที่สองถามว่ามีค่าเท่ากับต้องเอาอะไรมาติด ต้องเอาสติกเกอร์รูปปลามาติดเท่านั้นนะ ถูกไหมคะต้องเป็นภาพเดียวกันนะ ต้องเป็นภาพเดียวกันเพื่อหาคำตอบของอะไรคะหาผลลัพธ์ของอะไร ของปลาว่ามีค่าเท่าไหร่อ่าทีนี้คุณครูถามว่าสี่สิบบวกด้วยปลาเท่ากับ หกสิบเจ็ดข้อที่หนึ่งนะ สี่สิบบวกด้วยปลา เท่ากับหกสิบเจ็ดคุณครูถามว่าปลามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ ยี่สิบเจ็ดถูกไหม ถูกนักเรียนก็ไหมคะเติมคำตอบลงไปแล้วก็ไหมคะมาตอบในบรรทัดล่างเสร็จหนึ่งข้อเสร็จหนึ่งข้อนักเรียนก็จะได้ลักษณะนี้อ้าวดู อ่า เมื่อทำเสร็จแล้วครบทุกข้อ เมื่อทำเสร็จครบแล้วทุกข้อจะได้ภาพแบบนี้ อ่าได้ภาพแบบนี้นะ ในส่วนที่เหลือถ้านักเรียนจะตกแต่งจะทำชิ้นงานของนักเรียนเนาะก็ไหมคะระบายสีได้แต่ตอนนี้ทำไมให้ติดสติกเกอร์แล้วคำนวณหาผลลัพธ์ก่อนเมื่อเสร็จแล้วฟังนะเมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนใช้กรรไกร นะคะตัด ตัดออกมาเป็นกี่แผ่นคะ เป็นกี่แผ่น ได้สองแผ่นเท่านั้นแล้วมันจะมีส่วนคำว่าทำอะไร ทากาวให้นักเรียนทำไมคะมาติดกาวที่โต๊ะคุณครูเนาะแล้วเราก็จะจะพับนะคะเป็นสมุดเล่มเล็กอ้าวพร้อมพร้อมหาผลลัพธ์หรือยัง พร้อมยังพร้อมแล้วอุปกรณ์มีเพียงพอถ้าใครไม่พอเดี๋ยวมาเอาแต่ นักเรียนต้องนึกถึงว่าคุณครูให้สติกเกอร์ไป ภาพมันคะกันปัญหาคือมาฉันจะต้องมามองหาภาพให้ได้เช่นฉันหยิบไอติมมาไอติมมันมีตั้งหลายอย่างมีไอติมช็อกโกแลตไอติมสตรอเบอรี่ไอติม charcoal อย่างเงี้ยนักเรียนต้องหาภาพเหมือนกันไหม ต้องหาภาพเหมือนกันไหมมันเป็นไอติมเหมือนกันเลยอะแต่มันคนละรสถามว่าเวลาหาผลลัพธ์ต้องเป็นไอติมชนิดเดียวกันไหม ฮะ ต้องเป็นชนิดเดียวกันไหมคะ ต้องเป็นชนิดเดียวกันเพราะคุณครูบอกแล้วคุณครูบอกแล้วว่าปากกาปากกา ปากกาสองด้ามขึ้นชื่อว่าปากกาเหมือนกันเลยแต่ราคาเท่ากันไหม ไม่เท่ากันคุณครูยกตัวอย่างไปแล้วถูกไหมคะดังนั้นไอติมเหมือนกันเลยคุณครูบอกว่าไอติมรสอะไรช็อกโกแลตไอติมรสวานิลาไอติมสตรอเบอรี่มีไอติมสามอย่าง แต่นักเรียนไปเอาภาพสติกเกอร์ของอันบนมาว่าช็อกโกแลต แล้วพอบอกว่าไอติมมีค่าเท่าไหร่นักเรียนไปเอาสตรอเบอรี่มาใส่ถามว่าผลลัพธ์ที่ได้แน่นอนไหม ไม่แน่นอนเพราะนักเรียนรู้แล้วเหรอว่าไอติมแต่ละแท่งราคาเท่ากัน เหมือนกับเราไปซื้อของที่ร้านค้าสวัสดิการเห็นไหมคะราคาไอศครีมเท่ากันไหม ไม่เท่ากันใช่เปล่าถ้า ถ้าเป็นโคลาเท่าไหร่ โคลาโคลา โคลาที่สหกรณ์ขายเท่าไหร่ ห้าบาทแต่ถ้าบอกว่าออกโต เท่าไหร่ ออคโตปัสเท่าไหร่ ออคโตปัสสีฟ้าที่มันมีไส้ที่เป็นปลาหมึกอะ เท่าไหร่คะสิบสองบาทเห็นไหมราคามันก็ไม่เท่ากันแล้วเห็นไหมอ้าวพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยพร้อมแล้วลงมือทำได้เลย
หาคำตอบก่อนหรือหนูหนูอะไรคะ
นักเรียนสามารถเลือกภาพแปะได้เลยอ้าวแปะก่อนก็ได้ อันไหนอะเปลี่ยนอันไหน เอามาดูใครจะเปลี่ยนภาพมาเปลี่ยนที่โต๊ะครูอันนี้มันไม่ครบมันไม่เหมือนกันลายไม่เหมือนกัน ดังนั้นมันใช้ไม่ได้ มันมีแค่นี้ เออ มันมีแค่นี้ฮะแล้วก็มีนี่ไง มีแค่นี้ อันใหญ่ๆมันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ไม่เหมือนกันเห็นไหมมันไม่มีภาพที่ตอบได้ อันนี้มันก็เกินช่องไง ใช่เปล่าเนี่ยมันไม่ได้อันนี้เอาไว้ตกแต่งที่อะไรคะคุณครูบอกว่าคุณครูบอกว่าอย่างเนี้ยคุณครูจะให้นักเรียนไว้ทำอะไรคะปกหน้าปกของตัวเองสามารถเอามาเลือกทำหน้าปกเพราะว่าภาพมันใหญ่กว่าช่องที่เราต้องหาผลลัพธ์บอกแล้วนะ ก็ยังไงตอนนี้ทำอะไรก่อนทำนะทำงานข้างในมันก่อน ดูดีๆเอา เอาใครพร้อมแล้วไงคะลงอ้าวคุณต้าเขาเลือกมาแล้วข้อแรก คุณต้าเลือกอะไรคุณเลือก น้ำมะพร้าว อ้าวทีนี้ต้าก็ต้องทำไมละหาน้ำมะพร้าวใช่ไหม อ้าวคุณต้าหาน้ำมะพร้าวแล้วคุณกันการหารูปอะไร ฮะเครื่องบินเอาแล้ว แต่หน้าข้อที่หนึ่งเขาหาแทนค่าผลลัพธ์แล้วนะ ต่อไปอะไรคะ อ่าคุณเบลคุณเบลเอาดูของคุณเบล คุณเบลเขียนเขียนคำตอบแบบตัวบรรจงหน่อยมองแล้วมันไม่รู้เลยว่าเลขเจ็ดหรือเลขหกอ่ะคุณเบล
เบลก็บอกว่า
เขาใช้สัญลักษณ์อ่ารูปคนยิ้มโมจิโมจิตาดาวอ่าตาดาวสีชมพูผลลัพธ์การมีค่าของเขาเขาก็ใช้โมจิที่ตาเป็นรูปดาวสีชมพูเห็นไหมบอกนะเป็นแบบนี้นะคุณเบลลงไปแล้วนะ คุณเบลลงไปแล้วนะ อ่าถูกต้องอ่าหาได้เลย ดูภาพดีๆเอาแล้ว ฮะ ลง
ดูเครื่องหมายด้วย
นักเรียนดูเครื่องหมาย ใช่ค่ะนะ
อ่าเบลบอก
แล้ว ได้ค่ะเบลบอกแล้วเบลบอกว่าเมื่อเมื่อย้ายข้างอ่า อ้าวได้เทคนิคแล้วเบลบอกว่า สิ่งของอะไรก็ได้สิ่งของอะไรก็ได้ทำไมคะ บวก
บอกด้วย ลบใช่ไหมเบลเบล
ลบใช่ ลบหรือบวกเบล ลบสิบแปดเท่ากับ
ลบสิบแปดเท่ากับเท่าไหร่
เบลบอกว่า ข้อนี้ข้อนี้อ่ะคุณครูแทนด้วยหัวใจ อ่าเบลบอกว่าหัวใจลบด้วยสิบแปดเท่ากับ สามสิบหกเบลบอกว่าขอย้ายข้างเอาอะไรคะสิบแปดย้ายมา เอาอะไรย้ายมาอีกเครื่องหมายลบย้ายข้างกลับมากลายเป็น กลายเป็นอะไรคะบวกอ้าวแล้วมันจริงไหมได้เท่าไหร่ข้อนี้ สามสิบหกบวกด้วยสิบแปดได้คำตอบเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เบลได้ยัง ได้ข้อสอง ได้ หกบวกแปดได้เท่าไหร่นักเรียน หกบวกแปดได้เท่าไหร่ หกบวกแปดได้สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งสามบวกหนึ่ง บวกหนึ่งเป็น ห้าสิบสี่ดังนั้นคำตอบข้อนี้ห้าสิบสี่